ต้นมันอายุ 2 เดือนทำไมพี่จิถึงมั่นใจว่าจะลองใช้แต่ไฮโกอย่างเดียวไม่ใช้ปุ๋ย
พอผมเคยใช้แล้วครับในนาข้าวแล้วก็อ้อยดีเลยผลลัพธ์ออกมาโอเค
อ๋อ พี่จิก็เลยมั่นใจ
มั่นใจ
รอบนี้ก็เลยเอามาลงมัน
มาลงมันเลย
100% เลยปุ๋ยไม่รองพื้นเลย
ครับ ปุ๋ยไม่ได้รองพื้นเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CEO ลุยสวนถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับนายลูกเกษตรกรตัวจริงนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะอำเภอพยุหคีรีค่ะ ที่เรายังอยู่ที่ไร่มันสำปะหลังนะคะ เพราะว่าพี่จินะคะ เจ้าของไร่บอกว่าต้องมาให้ได้นะคะ เพราะว่ามันสำปะหลังอายุเพียง 2 เดือนแต่ไม่เหมือนอายุ 2 เดือนเลยนะคะ พี่จิบอกว่าอยากเล่าให้เราฟังว่า มันเป็นยังไงเขาประทับใจอะไรบ้าง พี่จิคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เรามาเจอพี่จิที่นี่
ครับสวัสดีครับ
พี่จิแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ผมชื่อณเดชน์ครับทำไร่อยู่ที่ตำบลเขาทองนะครับผม
เดี๋ยวนะคะณเดชน์นี่ชื่อจริงใช่ไหม
ชื่อจริงครับผม
ไม่ใช่ณเดชน์คุกิมิยะนะ
ใช่ใช่
<laughs> นะคะ พี่จิบอกว่าวันนี้พี่จิอยากจะมาเล่าให้เราฟังว่าต้นมันสำปะหลังเนี่ย อายุแค่
2 เดือน 10 วันครับผม
แล้วมันเป็นไงคะพี่
งามมากครับฉีดไฮโกไป1 ครั้งครั้งที่2นี่ฉีดเมื่อ5 วันที่แล้วก่อนพี่ไนท์มาครับ
โอ้โหนี่แค่2 ครั้ง
ครับ
งั้นพี่จิพาไปดูได้ไหมคะ
ได้ครับผม
วันนี้พี่จิพาเรามาดูต้นมันจริงๆที่อายุอยู่ที่2 เดือนใช่ไหมคะ
ครับ
พี่จิคะอันนี้พี่จิบอกต้องมาดูเลยเพราะมันงามมาก
ใช่ใช่
ถ้ามันไม่งามตามปกติเนี่ยที่พี่จิเคยปลูกเนี่ย2 เดือนมันต้องแค่ไหน
ระดับโน้นหรือว่าระดับเนี้ยครับ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
โอ้ 50%
แต่นี่ใบมันใหญ่มากครับ
อ๋อใช่ใบใหญ่มากจริงค่ะนะคะใบงามมากนะคะ
งาม ครับ
<laughs> ก็อันนี้ต้นมันอายุ2 เดือนเรามาถามพี่จิกันดีกว่าว่าเริ่มต้นอ่ะพี่จิใช้ยังไงแต่ก่อนเริ่มต้นอ่ะถามก่อนพื้นที่เนี้ยก่อนหน้านี้ปลูกอะไรคะ
ที่แรกปลูกหางหมาหน่อยนึงแล้วก็ปลูกมันสำปะหลัง
เดี๋ยวนะคะหางหมาคืออะไรคะ
ข้าวฟ่างหางหมา
ตอนแรกปลูกข้าวฟ่าง
ข้าวฟ่างแต่มันปีที่แล้วมันแล้งตาย
ค่ะ
แล้วมีมันปลูกไว้ก็มันได้ไม่กี่เดือน ผลผลิตก็ไม่ค่อยดีแต่ปีนี้ปลูกตั้งแต่ต้นปีเลยพอฝนลงปุ๊บจิ้มมันเลยครับ
มัน จิ้มมันเลยแล้วเริ่มต้นจริงๆอ่ะพี่จิทำยังไงในการปลูกตอนแรกเลย
ครับ ปลูกตอนแรกก็คือไถพรวนไถปกติธรรมดายกล่องแล้วก็จิ้ม พอมันได้สักประมาณราวๆเดือนหนึ่งผมกำจัดหญ้าก่อน
กำจัดหญ้า
เอาหญ้าออกให้หมดพอเก็บหญ้าเสร็จได้2 วัน ผมก็อัดฉีดไฮโก1 รอบครับ
ตอนนั้นมันได้กี่วัน
มันประมาณเดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่าๆแล้วพี่จิปลูกทั้งหมดเนี่ยพื้นที่เท่าไหร่
15 ไร่ครับ
15 ไร่พี่จิใช้ไฮโกกี่ซอง
ซองเดียวครับมัน1 เดือนไฮโก1 ซองน้ำ400 ลิตร
พ่นทั่วเลย
พ่นทั่วเลยใช้คนพ่น
โอเคนั่นก็1 ครั้งแล้วนะ
ครับผม
ตอนได้1 เดือน
ครับ
ตอนนี้2 เดือน
2 เดือน
ไฮโกเพิ่มอีกไหม
2 เดือน 5 วันใช้ไฮโกรอบ2
อีก1 ซอง
นี่อีก1 ซอง
อ๋อ งั้นแสดงว่าตั้งแต่ปลูกมันล็อตนี้มา
ครับ
มีค่าไถ นะขึ้นร่องก่อน
ครับ
ขึ้นร่องเสร็จแล้วมีค่าหญ้า
ค่าหญ้า
มีค่าหญ้า1ครั้งแล้วก็มีไฮโก2ครั้ง
ครับไฮโก
มีปุ๋ยไหม
ปุ๋ยไม่ได้ใส่สักเม็ดเลยครับ
ไม่ได้ใส่สักเม็ดเลย
ครับผมรองพื้นก็ไม่ได้ใส่อะไรไม่ได้ใส่เลย
ทำ เหรอ
ครับ
แล้วทำไมพี่จิถึงมั่นใจอะว่าจะลองใช้แต่ไฮโกอย่างเดียวไม่ใช้ปุ๋ย
พอผมเคยใช้แล้วครับในนาข้าวแล้วก็อ้อย
อ๋อ แล้วเป็นไงคะพี่
คือดีเลยผลลัพธ์ออกมาโอเค อ้อยปลูกได้แค่ประมาณ6 เดือน ได้ไร่ละ6 ตัน
โอ้แล้วข้าวล่ะพี่
ครับ ข้าวปีที่แล้วปลูกข้าวหอมมะลิ14 ไร่ได้11 เล่มไม่เคยได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ดเลย
ไม่ใส่ปุ๋ยสักเม็ดเลยแล้วเป็นไงพอผลผลิตออกมาแบบนั้น
ครับ ก็โอเคแล้วเม็ดข้าวเหลืองสวยปกติเวลาเขาจะบดจะมีเม็ดแดงเขาจะติเขาจะกดราคาเรา
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่อันนี้ผมใช้ไฮโกปุ๊บเขาดูเม็ดข้าวปุ๊บเขาให้ตีราคาเลยราคาสูงสุดเลย
อ๋อ
8,500
พี่จิก็เลยมั่นใจ
มั่นใจ
รอบนี้ก็เลยเอามาลงมัน
มาลงมันเลย
100% เลยปุ๋ยไม่รองพื้นเลย
ครับ ปุ๋ยไม่ได้รองพื้นเลย
แล้วเป็นไงพอ2 เดือนนี้ทุกคนเห็นทุกคนว่าไง
โอ้โหโอเคใครเห็นฉีดไปกี่เที่ยวแล้วบอกเที่ยวเดียว เพิ่งฉีดเที่ยวที่2เมื่อสัก 4-5 วันที่แล้วเนี่ย
เป็นไง
ก่อนพี่ไนท์มานี่แหละ
แล้วเป็นไงมีคนมาใช้ตามไหมตอนนี้
ใช้ ข้างบ้านเมืองคนแถวบ้านเขาก็บอกไปเอาปุ๋ยที่เอาฮอร์โมนที่มันเลย
เหรอ ก็กลายเป็นคนดังเลยนะเป็นเน็ตไอดอลมันสำปะหลังค่ะก็2
<laughs>
เดือนสูงขนาดนี้เนาะ
ครับ
นี่ถ้า5 เดือนไม่2 เมตรกว่าเลยเหรอ
แต่ถ้าแถบโน้นก็จะสูงกว่านี้ เพราะแถบโน้นเราเข้าไปลำบากหน่อยมันจะเละฝนตกหนัก
อ๋อค่ะ
วันนี้ฝนตกหนัก
อ๋อโอ้แต่งามนะคะ
แต่แถบโน้นก็ต้นประมาณนี้ครับสูง
โอ้แต่ว่าอันเนี้ยพี่จิมองว่าถ้าอย่างเงี้ย เคยได้ไร่หนึ่งเนี่ยกี่ตันพี่ถ้ายังไม่ใช้ไฮโกเรานะถ้าไม่เจอไฮโกเรา
ก็อย่างต่ำเขาก็ได้กัน5 ตันนะเฉลี่ย5 ตันเขาไม่ได้อะไรนะ5
5 ตัน
ตัน 5-6 ตัน
โอ้แต่ต้นมันใหญ่ขนาดนี้พี่จิกะคาดว่าของเราปีนี้จะเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ได้สักไร่ละ7 ตันก็รู้แล้ว
รอ
ถือว่าพอใจแล้ว
รอ
ครับ
แต่ว่าเราแอบไปดูของพี่อบมา5 เดือนนี่เขาแบบว่า16 ตันแล้วนะ หัวใหญ่มากเลยนะ
<laughs>
เดี๋ยวเราแอบขุดมันจะมีหัวยังเนี่ยอันเนี้ย
มีแหละครับมีแต่ว่าก็ยังไม่โต
ค่ะพี่จิตอนนี้พี่จิบอกว่า2 เดือน
ครับ
พอมัน1 เดือนพี่จิใช้ไฮโกไป1รอบ
ครับผม
พอ2 เดือน5 วันใช้ไปอีก1รอบหลังจากนี้พี่จิจะทำยังไง
ครับ หลังจากนี้อีกประมาณสักประมาณ3 เดือนผมจะใช้ไฮโกอีก1 รอบเพื่อเร่งต้นเร่งใบให้มันงาม
3เดือน อีก3 เดือนหรือพอมันครบ3 เดือน
ครบ 3 เดือนประมาณครบ 3 เดือนผมจะเร่งต้นเร่งใบให้มันงามปุ๊บเสร็จแล้วพอเดือนที่4ผมจะใช้จอบทองคือจอบทองมันจะเป็นตัวระเบิดหัว
ครบ 3 เดือน ค่ะใช่
ใช่ไหมทำให้ดินร่วนซุยระเบิดหัวผมจะใช้จอบทองระเบิดไล่ไป ถ้าคนเข้าได้ก็คือได้ถ้าไม่ได้ผมก็จะฉีดทางใบเลย ใช้จอบทองฉีดทางใบผสมอาจจะผสมกับปุ๋ย0046หน่อยนึงเพื่อน็อกต้นให้มันลงหัว
น็อกต้น น็อกต้นเพื่อให้มันลงหัว
ครับ ครับคือ
น็อกต้นแล้วมันจะเป็นยังไงพี่ต้นมัน
ให้มันหยุดต้น
หยุดต้น
คือมันเนี่ยส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาจะให้ประมาณ 3-4 เดือนเขาจะหยุดต้นเลยเพื่อให้มันลงหัว
อ๋อ
เพราะถ้าเราฉีดทางใบเรื่อยคราวนี้มันก็จะงามไปเรื่อยมันจะเริงงามเขาเรียกไอ้
อืม
เริงต้น
อ่า
ไม่ลงหัว เราต้องฉีดน็อกต้น
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
หลังจากนั้นก็ปล่อยเลยไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อายุเท่าไหร่ถึงจะเก็บหัวมัน
ก็ต้องดูประมาณอย่างน้อยก็8 เดือนขั้นต่ำ ก็แล้วแต่จังหวะเราโอกาสเราว่าเราจะสะดวกตอนไหนอะไรอย่างนี้ หรือเราพอใจจะขุดตอนไหนก็แล้วแต่
พี่จิว่าประหยัดกว่า การแบบใช้ปุ๋ยเมื่อก่อนเต็ม
ประหยัดเยอะประหยัดเยอะ
กี่เปอร์เซ็นต์พี่
โอ้โห 60% ได้นะคิดว่า
ประหยัดไป 60% โอ้โห
เพราะว่าปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยเพราะว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยเราก็ต้องจ้างคน มาใส่อีก
แต่ว่านี่คือพอ2 เดือนเห็นใบแบบเนี้ย
ก็โอเค
คนที่เขามีประสบการณ์ในการทำมันเนี่ยเขามั่นใจแล้วใช่ไหมพี่ว่าอย่างเงี้ยงามแน่นอน
ครับ ใช่เขาเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันใช้อะไรฉีดวะอะไรเงี้ยเขาก็มาถามเลย
อ๋อโอเค
พอถามปุ๊บเขาก็สั่งเลยเพราะซองเดียวมันไม่คุ้มเขาสั่งทิ้ง3
เยี่ยมเลย
ซอง
โอ้ยอย่างนี้ต้องบอกว่าพี่จิฝากบอกคนที่กำลังจะทำมันได้ไหมว่ามั่นใจเหอะว่ามันประหยัดเนี่ย
ใช่ ครับมั่นใจได้เลยครับ 100% ประหยัดถูก และได้ผลแน่นอนครับไม่ต้องกลัว
<laughs> ถ้ามีปัญหาอะไรนะคะทักหาพี่จิพี่ณเดชน์ของเราได้เลยนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวนายจะเป็นพี่น้องยาย่าให้ <laughs> นะคะค่ะก็ มาฝากไว้ตอนท้ายเนาะขอสรุปนิดนึงพี่จิบอกว่าที่พี่จิปลูกมาเนี่ยตอนนี้มันสำปะหลังของพี่จิพันธุ์
ครับผม แขกดำครับ
แขกดำเหมือนกันนะคะซึ่งพี่จิอะแหวกแนวกว่าใครเลยนะคะทุกทีเขาจะบอก10วัน15วันใช้ไฮโก1ซองแต่พี่จิบอกพี่จิมั่นใจเอาไปเลย1เดือน1ซอง
ครับ ครับ
เดือนที่2อีก1ซองแล้วก็พอเดือนที่3จะใช้อีก1ซอง
ครับ ครับ
แล้วพอเดือนที่4นี่จะ
เปลี่ยนเป็นจอบทอง
เปลี่ยนเป็นจอบทองเพราะต้องการน็อกต้น
ครับระเบิดหัว
ระเบิดหัวนะคะอันนี้คือแล้วหลังจากนั้นพี่จิบอกพี่จิจะปล่อยฟรี
ครับปล่อยเลย
ไปอีก 8เดือน
ครับ
แล้วพี่จิบอกเราว่าต้นทุนจริงๆของพี่จิประหยัดลงสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ
60% ได้ครับ
60% ได้แน่นอนเนาะ
ครับผม
แล้วผลผลิตพี่จิบอกว่าก่อนหน้านี้ที่เขาทำกันมา นานเลยเนี่ยคือถ้าไม่เจอจอบทองหรือไม่ใช้ในส่วนของไฮโกเราเนี่ยน้ำหนักอาจจะได้ประมาณเท่าไหร่นะ
ประมาณเฉลี่ยไร่ละ5 ตัน
ไร่ละ5ตันเฉลี่ย แต่ว่าอันนี้พี่จิคาดการณ์จากต้นแบบเนี้ย
ผมก็ขอแค่7 ตันก่อน
7ตันก่อน
ถ้า7 ตันถือว่ารู้แล้ว
ถ้าเกิด10ตันจะทำไง
ต้องแก้หัวหมูครับบนหัวหมู
<laughs> นะคะ
<laughs>
แต่พี่จิบอกจะเก็บอีก8เดือนเนาะเผื่อ8 เดือนเราได้มีโอกาสมาช่วยพี่จิเก็บผลผลิตอีกทีนะคะก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่จิมากๆเลยตามธรรมเนียมเดี๋ยวเราขอมอบของที่ระลึกเป็น
เก็บไว้ ครับ
gift set ให้พี่จินะคะ
ครับผม
ก็มีเซตไฮโกนะคะแล้วก็มีเสื้อสวยๆนะคะแล้วก็เซตไบโออันนี้เดี๋ยวรอบหน้าพี่จิลอง
ครับ ครับผม ครับ
ปรับสภาพดินนิดนึงแล้วก็มีหมวกสวยๆนะคะ
ได้ ครับผม
แล้วก็มีจอบทองที่พี่จิบอกว่าเดี๋ยว4เดือนพี่จิจะใช้
ใช่
นะคะเราจะฝากไว้ให้พี่จิใช้เลยนะคะขอบคุณพี่จิมากๆเลยพี่จิใส่เลยหล่อไหมคะ
รอครับผม
หล่อเนาะ <laughs> โอเคนะคะ
รอน้อยกว่านั้นเดชหน่อย
โอ้โหเมื่อกี้นี่นึกว่าพี่จิเล่นมุกนะเนี่ย นะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่จีมากๆนะคะที่วันนี้มาแบ่งปันประสบการณ์นะคะ
ครับผม
แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ รายการ CEO ลุยสวนถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับนายลูกเกษตรกรตัวจริง แล้วมาพบกันนะคะว่า EP ถัดไปเราจะไปที่ไหน วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย